สวัสดีครับ ก็มาดูวิธีการเปลี่ยนกล้องนะครับของ iPhone 13 Pro Max นะครับที่เรานะครับที่จะเปลี่ยนแล้วเราจะทำการปิดการแจ้งเตือนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ อันนี้คือกล้องใหม่นะครับ ที่ผมทำการใส่เข้าไปแล้วนะครับ กล้องนะครับก็จะแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้นะครับ จะไม่หายไปนะครับ จะถูกแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ลูกค้าไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ เวลาเราเปลี่ยนนะครับ ขั้นตอนในการแก้ไขตรงนี้นะครับ เรามาเริ่มกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องแนะนำก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการแก้ไขตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นกล่อง JC V1SE Wi-Fi V1S Pro นะครับ ที่เราจะใช้งานได้นะครับ ที่จะใช้งานทำกล้องตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ V1S ผมยังไม่ได้ทำการทดลองให้นะครับ ตัวเก่านะครับ ตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแพร JC นั่นเองนะครับ แพร JC นะครับ จะเป็นแพรเล็กๆตัวนี้นะฮะ ตัวที่3นะครับ ก็จะเป็นสล็อตของเขานะครับ สล็อตตัวนี้นะฮะ อันนี้ไม่ใหม่เลยนะครับ ของที่ร้านนะครับ ผมไปรื้อลังมานะครับ อันนี้ใหม่ๆเลยนะครับ ก็จะมีสล็อตก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ให้ดูนะครับ สล็อตนะครับ จะมีนะครับถึง 14 Pro Max นะครับ ตัวนี้นะฮะ สล็อตถ้าเราท่านซื้อไปนะครับ จะได้ถึง 14 Pro Max นะครับ 14 Plus 13 Pro 13 Pro Max นะครับ แล้วก็ 12 Pro Max 13 13 mini นะครับ เนี่ยด้านล่างก็จะมีให้ก็ 13 Pro นะครับ 13 Pro Max นะฮะ ตัวนี้จะไม่ใช่ตัวกล้องจะอยู่ด้านบนนะครับ โอเคนะ เรามาดูกันนะวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้คือสล็อตตัวใหม่นะครับ ที่ทาง JC เขาจัดจำหน่ายมานะครับ ดูจากซองนะครับ เขาบอกว่ารุ่นที่รองรับนะครับ ตัวกล่องนะครับ ก็จะเป็นV1SE V1S นะครับ V1S Pro นะครับ ตัวนี้ V1S น่าจะไม่รองรับนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องนำตัวสล็อตใส่เข้าไปกับเครื่องก่อนนะครับ เป็น V1 SE ก็ได้นะครับ อันนี้ผมนำเสนอในส่วนของ V1S Pro แล้วกันนะครับ เนื่องจาก V1 SE ไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับ พอดีเอากลับมาทำที่บ้านนะครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับ ต้องแจ้งก่อนว่าการที่เรา จะทำตรงนี้ได้นะครับ เราจะต้องมี แน่นอนครับกล้องเก่า ของเรา จะต้อง แพไม่ขาดนะครับ ต้องแจ้งก่อนนะแพไม่ขาดแล้วยังสามารถที่จะรีดค่าในกล้องได้นะครับ อันนี้คือกรณีที่1นะครับ กรณีที่2นะครับ ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ได้ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนั้นนะครับจะสามารถสแกนเอาค่าใน QR code ตรงนี้ได้นะครับ ค่าอยู่ใน QR code ตรงนี้ได้นะครับ ก็ไปสามารถสแกนได้ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้อง ต่อกล่องนะครับ ต่อเครื่องเข้ากับตัวเครื่องด้วยนะครับ ต่อเครื่องเลยนะครับ กดการเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เขาบอกต้องการ กล้องนะครับมาเราก็ใส่ได้เลยนะครับ 13 Pro Max นะครับ จะอยู่ตรงสล็อตตรงนี้ แป๊บนึงนะครับสล็อตใหม่ก็จะ ยังแน่นอยู่นะครับ กดรีดไปทีหนึ่งครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะทำการเก็บค่าก่อนนะครับ เก็บค่าของ ตัวกล้องไว้ก่อนนะครับ เราจะ backup ได้อยู่2ช่องทางนะครับสำหรับ V1S Pro นะครับผ่านตัว Memory นะครับ ผ่านตัว Memory ก็ได้นะครับ หรือ ช่องทางหนึ่งนะครับ ก็จะเก็บไว้ในที่Cloud ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ จะมีอยู่2ขั้นตอนในการเก็บนะครับ เราก็อัปโหลดนะครับ อัปโหลดค่านะครับ อัปโหลดค่าตรงนี้ไปที่ Cloud นะครับ กด เราจะทำการ backup ไปที่ Cloud นะครับ ตรงนี้นะครับ backup data success นะก็คือ backup ไปเก็บไว้ที่ Cloud ก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็คือ backup ตรงนี้นะครับ แค่นั้นเอง ในการ backup ของเรานะครับ มันไปเก็บไว้นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่2ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ให้เรานะครับพอเรา backup เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอากล้องออกนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับ นำกล้องใหม่นะครับ กล้องใหม่ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ทำการปิดเครื่องทุกครั้งนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ อันนี้คือกล้องใหม่นะครับ กล้องใหม่ก็ระวังอย่าไปโดนเลนส์เขานะครับ มันจะมองนะครับ เช็ดลำบาก โอเคนะครับ จากนั้นเรามาที่ สายแพของเรานะครับ นี่แหละขั้นตอนนี้นะครับ ในส่วนของสายแพนั้นนะครับเขาก็จะแถมผ้านะครับ ผ้าปิดเป็นเทปสายปิดนะครับ วิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ตัวกล้องนะครับ ก็จะพับออกมาอยู่แบบนี้นะครับ จะพับอยู่แบบนี้นะครับ มันจะถูกพับออกมาแบบนี้นะฮะ ขั้นตอนการใส่นะครับ ถ้าใครกลัวหลงก็ทำแบบนี้นะครับ พับออกมาก่อน แล้วก็จะ ตัวแพนะครับ ใส่แพนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวแพกล้องนะครับ ถ้าใครกลัวหลงให้ทำเหมือนผมนะครับ หลงทางนั่นเองนะครับ ใส่แพเข้าไปแบบนี้นะครับ พอใส่แพเข้าไปแน่นอนนะครับ กล้องมันจะถูกพับออกมานะครับ เวลาจะใส่มันจะพับออกมาแบบนี้นะครับ พับออกมาแล้วก็พับลงไปด้านล่างแบบนี้ แล้วก็จะพับขึ้นมาด้านบนนะครับ โอเค เราใส่ให้ถูกมันไม่ยากนะครับ เปิดเครื่องนะครับ สิ่งที่เราถ้าเข้าไปเราต้องแน่นอนนะครับ เราต้อง เอากล้องนะกล้องใหม่ไปเช็ครายละเอียดให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ กล้องใช้งานได้ไหมเป็นจุดหรือเปล่านะครับ เราต้องเช็คตรงนั้นก่อนที่เราจะนำมาเขียนนะครับ โอเค จากนั้นก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ตัวแพเข้าไปกับตัวกล้องนะครับ ใส่เข้าไปด้วยกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำสั่งนะครับ เบิร์นที่ขาวได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เครื่องดับนะครับรอแป๊บนึงนะครับ โอเค กด read ไปก่อนทีหนึ่งนะครับ กดคำสั่งนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งพอดีเครื่องดับไปเมื่อกี้นะครับ ไม่เป็นไร เอากล้องใหม่ กล้องตัวเก่ามาใส่ก่อน ทำการ read ใหม่ก่อนนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนำตัว แพรมาใส่นะครับ ก็กดคำสั่ง burn ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีค่ากล้องตัวนี้ถูกเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ก็กดได้เลยครับ โอเคครับ ตัวเครื่องก็จะทำการ write ค่าเข้าไปในตัว IC ชุดนี้นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็กำลังเขียนอยู่นะครับ write success นะครับ ให้ขึ้นแบบนี้นะฮะ ให้ขึ้น write success แบบนี้นะครับ แล้วก็กด read ดูอีกทีหนึ่งมาหรือเปล่านะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตัวสายแพนนี้นะครับ จะเขียนได้ประมาณ 5 ครั้งนะครับลดลงไปแล้วเหลือ 4 นะครับ เห็นไหมครับ จะเขียนได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ อันนี้เราเขียนเราใส่ไปด้วยนะครับ หมายถึงว่ากล้องเขาเสียรอบหน้ามา แล้วก็เอาแพรตัวนี้เขียนได้อีกนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ไปเหมือนแบตเตอรี่นะครับ ต้องใส่ไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องกันนะครับ เอาออกได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใส่เครื่องนะครับ ก็หนึ่งขั้นตอนนะครับ ผ้าดำนะครับ ให้เรานำผ้าดำนะครับ นำผ้าดำไปติดเข้ากับตัวนี้ก่อน การป้องกันการหลุดนะครับ เวลาติดก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะมืดๆหน่อย ก็จะติดอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนการพับแพรนะครับ การพับแพรนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ ก็iPhone 13 นะครับ พับค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมมาใส่เข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้า 12 12 Pro ไม่ยากนะครับ 12 ใส่ง่ายนะฮะ ผมขอจับลงไปในนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ที่จริงมันจะต้องพับลงไปตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำวิธีการลงให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่า ตัว มันจะต้องพับด้านข้างลงไปอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่าการถูกปิดการแจ้งเตือนไหมนะครับ ส่วนการพับแพรนะครับ ผมเอาลิงก์ของ JC นั้นแนบไปให้ในกลุ่มเราแล้วนะครับ วิธีการพับนะครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆพับนิดนึง เดี๋ยวผมใส่ตรงนี้ให้ก่อน เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูก่อนว่า มันถูกการปิดการแจ้งเตือนแล้วนะครับ ปัดขึ้นไปนะครับ กล้องนะครับกล้องก็จะใช้งานได้นะครับ เห็นไหมฮะ กล้องใช้งานได้ปกตินะครับ กล้อง 1 กล้อง 2 กล้อง 3 x x 0.5 นะครับ x 1 3 นะครับได้ครับ โอเค อ่ะตัวกล้องนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวกล้องก็จะไม่มีการแจ้งเตือนเหมือนเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ นี่แหละคือขั้นตอนในการทำมีอยู่แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ 13 Pro Max จะยากหน่อยกับการพับแพนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็อยากให้เรารับรู้ไว้นะครับวิธีการทำก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การเปลี่ยนกล้องนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพับแพรก่อนนะครับ ก็วิดีโอจะยาวเกินไปนะก็จัดลงให้มันได้ตามขนาดมันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ